สวัสดีครับผมอาร์มนะครับผมวันนี้ผมจะพามาเที่ยวแคมป์ลับในกรุงเทพผมโทรมาเขาบอกว่ามีสาวๆกางเต็นท์รออยู่ครับพี่อาร์มอ้าวไอ้จิ๋หายก็รีบไปสิวะทีนี้ สวัสดีครับเพื่อนบ้านสวัสดีครับเต็นท์ข้างๆครับออกมาสานสัมพันธ์กันหน่อยครับ อุ้ยขาวจั๊วเห็นผิวแล้วขาวจั๊วเลย
เซอร์ไพรส์
สวัสดีครับผมอาร์ม OHANA นะครับวันนี้บอกไว้เลยงงเหมือนกันว่าผมมาที่ไหนและแต่งตัวแบบนี้งงเหมือนกันแต่ผมไม่ต้องงงบอกไว้เลยผมจะมาแคมปิ้งแต่ที่มันพิเศษกว่านั้นคือ Alone Trip สนุกสนานกันเลยทีเดียวเพราะปกติจะมีแฟนมาด้วยมีน้องเฟิร์นมาด้วยวันนี้ฉายเดี่ยวครับแล้วบอกไว้เลยว่าที่นี่เขาเป็นที่แคมป์ลับมากแต่บอกไว้เลยว่าเราอยู่กรุงเทพลับจนกระทั่งผมโทรมาเขาบอกว่ามีสาวๆกางเต็นท์รออยู่ครับพี่อาร์มอ้าวไอ้จิ๋หายก็รีบไปสิวะทีนี้ กรุงเทพมันลับได้ยังไงมันมีที่กางเต็นท์ได้ยังไงไปดูกันไปดู ปั๊บ โอเคครับถึงแล้วครับผมมันมีจริงๆครับที่จุดกางเต็นท์ลับๆ Bangkok Backyard ไม่น่าเชื่อว่าจะมีจริงๆนะครับผมอยู่ในกรุงเทพเลยนะครับหันไปดูมีทะเลสาบมีจุดกางเต็นท์นะครับวิวสวยๆแบบนี้และที่นี่เขาแบ่งเป็นมี land 1 land 2อะไรเงี้ยแต่ของผมอยู่ land Sunset 04นะครับแน่นอน sunset ก็ต้องได้ดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆงามๆกับเย็นวันนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปจุดกางเต็นท์ผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ข้างๆเต็นท์มองไปมีเต็นท์กางแล้วด้วยนะครับ ต้องดูว่าเป็นสาวๆอย่างที่ว่าหรือเปล่าอยากจะเห็นหน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างไรจะสวยจะน่ารักขนาดไหนนะครับ ตื่นเต้นเดี๋ยวผมก็ต้องไปกางผมเหมือนกันยังไม่ได้กางเลยนะครับ ลุย โอเคครับถึงแล้วจุดกางเต็นท์ของเรานะครับผมแต่ว่าเบาๆหน่อย เต็นท์เนี่ยเลยที่สาวๆนั่งอยู่เต็นท์นี้นะครับ ไปแอบดูหน่อย ว่างเปล่าครับไม่มีใครอยู่เลยแล้วบอกว่ามีสาวๆมากางเต็นท์ข้างๆไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกางผมก่อนแล้วกันไหนอีกนะแป๊บนึงพี่ accessory มันเยอะมาเดินป่าก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่ะงั้นผมจะไปกางให้ชิดเขาก่อนแล้วกันเขาได้หนีเราไม่ได้ ภาพ กางไงวะเนี่ยเพิ่งซื้อมาด้วย สวย อ่ะทุกคนครับ ที่ทุกคนเห็นเนี่ย ไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวนะ ที่คุณดูคือมันตัดต่อไง ผมกางเกือบครึ่งชั่วโมงนะยังไม่เห็นวี่แววสิ่งมีชีวิตเลยครับทุกคนไม่มีมนุษย์ครับที่เนี่ยต้มกูแล้วมั้งเนี่ย หันมาไหนเนี่ยผมยังไม่เจอสิ่งมีชีวิตเลยนะสัตว์สักตัวยังไม่เจอเลยครับทุกคนกูโดนหลอกแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย ผมรอแล้วกัน รอจนฟ้ามืดอ่ะ กูรออยู่ตรงนี้อ่ะ จะมีใครมากับกูไหมเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับนั้นระหว่างรอเดี๋ยวไปทำที่หลับที่นอนดีกว่า นอนแม่งคนเดียวมั้งเนี่ยคืนนี้ ใช่ไหมผมว่าผมได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตรูดซิปนะสวัสดีครับเพื่อนบ้านสวัสดีครับเป็นข้างๆครับคนหรือเปล่านะใช่คนไหมนะต้องไปดูด้วยตัวเองสวัสดีครับเพื่อนบ้าน ผมได้ยินคุณแล้วนะครับเมื่อกี้คุณรูดซิปนะครับ ออกมาสานสัมพันธ์กันหน่อยครับ วิ วิขาวจั่วเห็นผิวแล้วขาวจั่วเลย กูว่าดิกูว่าแล้วที่นี่ก็ไม่หลอกกูหรอก กูอยากจะมีความสุขกับคืนนี้กูมาแต่มาตั้งไกลมาจากบ้านน่ะ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ สวัสดีค่ะ
ออกมาเลี้ยงคนไหนอยู่ไหนล่ะครับคุณ
ฉันเนี่ยแหละจะคุณไหนอีก
ผมเห็นคุณเห็นคนอื่นครับคนอื่นนี่
ไม่หนูมาคนเดียว
แล้วมาได้ไงครับเนี่ย
เอ้าก็ตามพี่มาดิ
ตามมาทำไมนี่มาบอกแล้วมาถ่ายงาน
กางเต็นท์ร้องแต่บ่ายโมงแล้วเนี่ย
แล้วใครให้มากลาง
อ้าวฉันจะมาแล้วใครจะทำ
อะไรลิ้นเลิ้นพันไปหมด
ก็จะมากางอ่ะทำไมจะต้องแบบมีใครมาด้วยหรอ
ไม่พี่ก็มาทำงานนี่แหละก็ไม่คิดว่าจะมานี่ไงนึกว่าคนอื่น
ก็มาเซอร์ไพรส์แล้วทำไมจะต้องเป็นคนอื่นแต่งงานแล้วยังจะมาหาคนอื่นอะไรอีก
เอากูถามกูสิกูเบื่อไหมเนี่ยฮะอยู่บ้านอ่ะ
อ้าวคิดว่าเบื่อคนเดียวหรือไง
อ้าวเป็นเรื่องแล้วไง
อ้าว
โทรตามคนอื่นมานอนด้วยเลย พี่ต้องการเวลาส่วนตัวบ้างเข้าใจไหม
ก็อยู่คนเดียวไปเลยปะล่ะ
อ้าวไม่เอาสิ ไม่เอาอย่างนั้นสิเอาไหนก็มาแล้วเดี๋ยววันนี้ก็แคมป์ด้วยกันนี่แหละ นะแล้วจะนอนคนละหลังใช่ไหมเนี่ยวันนี้
ได้ ไม่รู้เหมือนกันอะ
เอาจะหานอนหลังเดียวกันแล้วกัน และนี่นะครับผมคือน้องเฟิร์นนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ภรรยาผมเองนะครับผมนึกว่าจะเจอคนอื่นแล้วนี่ไปตัด
เดี๋ยว เป็นคนอื่นให้ก็ได้นี่ไงแบบเปลี่ยนทรงผมตัดผมเจาะจมูก
อุ้ย
คนใหม่
งั้นวันนี้เราแบบว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ
ได
โอเค้นะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
นี่ชื่ออาร์มนะครับ
เหรอคะ
เดี๋ยววันนี้เรามาเสดวกันดีกว่า
<laughs> เอาเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่ากินข้าว
อ๋อโอเคหิวแล้ว
หมายถึงว่ากินข้าว นานๆทีเราก็ไม่ได้ออกมาเที่ยวกันนี้บ่อยๆด้วย
ใช
นะวันนี้ก็สวยงามด้วยข้างหลังเป็นทะเลสาบ
่ สวยมาก
นะครับผมแต่ก่อนอื่นกูจะสาบที่นี่ก่อนแม่งหลอกกูว่าเป็นผู้หญิงอื่น
ทำไมต้องไปโกรธเขาขนาดนั้นล่ะ
ก็มันหวั่นใจชำรุดไปแล้วอะ
มนุษย์ค้างคาว
วันนี้มีเมนูด้วย
ทำอะไรกินคะวันนี้
เขาเรียกว่าบะหมี่เบคอน
อ๋อ
ก็คือเอาบะหมี่ลงเอาเบคอนลงแล้วก็เอาไปต้มแล้วเดี๋ยวทำกินกันเย็นนี้แล้วกัน
ได้เลย
นะคิดว่าจะฮันนีมูนไป ริมทะเลสาบ
ได้ค่ะ
นะ
โอเค
โอเคฮันนีมูนเดี๋ยวไปซื้อของก่อน ไป ได้ขนมมาแล้วนี่เอานี้ใส่นี่
ใส่ได้เหรอ
แหมแค่3ห่อ
<laughs>
แหละ ป๊าบนี่โอ้โห
เหลือ
ใส่หม้อหุงข้าวได้เป็นลูก
<laughs> เอาเลยจ้ะ
ป๊าบ
ค่ะ
ไป
ผิดด้าน
ก็นึกว่าจะขับอย่างนี้ได้
<laughs> อะไรอ่ะ
หิวป่ะ
ไม่อ่ะ
พี่จองเรือใบไว้ต้องไปเล่นป่ะเคยเล่นมาเรือใบ
เฮ้อ
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกของหนู
ครั้งแรกของพี่ด้วย
<laughs>
ไปเรือใบก่อนนะ
อ่ะโอเคได้ไป
จริงๆก็กะเล่นกับคนอื่นนะ
เลิกพูดดิเดี๋ยวหมวกกันน็อกแตก
ก็อยากเป็นครั้งแรกของคนอื่นบ้างอะ
เออไปเร็วๆโอเค
ไปเล่นเรือใบก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินนะ
ไปยัก
มา พี่จองไว้แล้ว เป็นเรือใบ ไม่เคยเล่นเหมือนกันอะ แต่เดี๋ยวให้พี่เขาสอน
ได้เลย
มาครับผมแต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวเป็นคนพร้อมที่เล่นเรือใบ
ใช่ <laughs> ไม่รู้เลย
ใช่หรือเปล่าเนี่ยเขาแต่งตัวอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะ สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีค่ะ
ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยพี่มีกฎไปครับว่าปั่นห้ามเกินไหนอะไรเงี้ยบางทีผมจะปั่นไปอยุธยาเงี้ยกินก๋วยเตี๋ยว
สบายเลยครับ
จริงเลย
จริงๆในนี้ก็คือหลักๆก็คือห้ามปั่นที่ชิดขอบตลิ่งนะครับเพราะมันเป็นโคลนกับตรงทุ่นไข่ปลาด้านตรงกลางบึง
เออเริ่มสนุกละ
เออ
ว้าวเฮ้ยสนุก
เฮ้ยเท่อะ เดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกไปพี่จะทำอะไรให้กินด้วยทำอาหารให้กินด้วยเหมือนเรามาดินเนอร์กันนะที่เรากันไว้อะ
โอเค
sunset เลยแบบดูพระอาทิตย์ตกสวยๆริมแจ่มไหม
เนาะ สวยมาก
อ่ะนี่ถุงเสื้อผ้าแต่คุณไม่ต้องถือนะเขามีที่แขวน ที่อื่นนะเห็นนะมีอันเดียวนี่เขามีให้ถึง2อันเชียวนะ
แขวนนั่นเหรอ
สบู่มากเลย
สบาย
เล่นประจำเลยมุกนี้ มา cooking กันดีกว่าวันนี้เรามีบะหมี่นะครับแล้วก็มีเนื้อสัตว์โปรตีนทั้งหลายแหล่
อ่าฮะ
ก็ต้มบะหมี่แล้วก็ผัดเนื้อสัตว์โปะ
ใครจะทำ
ดีไหม ช่วยกันทำไง
<laughs>
โอเคคุณติดจุดไฟเลย
อย่างแรกเลย ทำยังไงครับเนี่ย <laughs> ประคองดี
เดี๋ยวนะเนี่ยควันมันเยอะอย่างวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมัน <laughs>
โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรของใหม่ของใหม่
ใช่เปล่า
น่าใช่แหละ ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs>
ผมว่าแล้ว
หนูก็
ใครเตรียม
ทำไมอันนี้มันดูแปลกๆวะเนี่ย
อันนี้เนี่ย
เออ
นี่
หนูก็ว่ามันดูแปลกๆ
โอ้โหเกาแต๊ดแบบว่าไม่เหมือนกันเลยวะ
<laughs>
ต้องอย่างนี้
ลองใหม่ โอเคนะ
เฉิมกันหมดทุกคนพวกเรา
<laughs>
ลองแปะอีกทีนึง ไฟมันจะได้แบบ
เออมันต้องเป็นอย่างนี้
ตอนที่พี่ขอแต่งงานเนี่ย รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าพี่อ่ำเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนั้นหนูคิดว่าพี่จะแบบว่าในแบบในงานตอนนั้นมีช่วง OHANA Meeting คิดว่าพี่แบบจะไปเซอร์ไพรส์งานใหญ่
อ๋อแบบขึ้นเวทีแล้วก็
<laughs>
I don't know me like and time to fly to the moon เนี่ย
เออแล้วก็แบบเอ้าวันนี้เหรอวะแบบจนแบบเปิดกล่องแหวนออกมาก็เลยแบบอ๋อจริงอะไรเงี้ย
ไปขอแต่งงานวันทำบุญบ้านสะบอน
ใช่
ก่อนหน้านี้คุณเคยคิดไหมว่าตัวเองจะโดนขอแต่งงานสถานที่ไหน
ทะเล
ทะเลสวยๆ
<laughs> ใช่
ชายหาดเนี่ย เป็นไงโดนขอแต่งงานโต๊ะจีน
สุดยอดงานทำบุญบ้านก็ดีค่ะอีกเขาเรียกว่าอะไรนะอีก
รู้สึกยังไง
moment หนึ่ง <laughs>
ไหนลองพูดข้อเสียกันไหม
อ่ะเด็ก
ข้อดีมันดูหวานซึ้ง
<laughs> อ่ะข้อเสียหนูมีอะไร
คุณเป็นคนพูดไปเรื่อย
<laughs>
ฮึมฮัมอยู่ในคออ่ะสมมุติขับรถคู่กันนะพี่ขับคุณนั่งเงี้ยคุณไม่จะอ่านทุกป้าย อ่านทำไม อนุสาวรีย์ สุวรรณภูมิเซเว่นเนี่ยอันนี้ใหม่นี่อุ้ยอันนี้มีป้ายพี่เจเจสาวหวัง
คุยคนเดียว
แล้วพี่ก็คอยพยายามฮะอะไรนะคุณก็เปล่าเปล่า มันเป็นอะไรมันต้องพูดตลอดเวลาเป็นเพราะอะไรต้องฮึมฮัม
ไม่รู้อ่ะหนูเชื่อว่าหนูไม่ได้เป็นคนเดียวด้วยอันเนี้ย <laughs> จริง
จริงเหรอ ต้องฮึมฮัม
ทุกคนจะเป็นแบบเอ๊ะแล้วแบบมันคุยกับตัวเองอ่ะไม่รู้มันพูดไปเรื่อยอ่ะ
นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นข้อหนึ่งที่พี่งงๆอยู่เหมือนกันเฮ้ยแต่แปลกนะเมื่อก่อนหน้านี้นะเราคุยกันในข้อดีนะเราไปรายการนู้นรายการนี้เราก็จะแบบว่าเฮ้ยชอบอย่างนั้นสไตล์อย่างนี้ชอบข้อดี
ถูกต้อง อืม ไม่เคยคุยข้อเสีย
วันนี้เป็นครั้งแรกไม่เคยพูดรายการไหนเลยข้อเสียของกันและกันของพี่บ้างพี่เสียตรงไหน
โห พี่อาร์มเหรอ
ไม่มีเลยเหรอ
<laughs>
แบบนึกไม่ออก
ไม่
เป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลาย
มันเยอะจนไม่รู้ว่าจะพูดอันไหนก่อน
มันไม่ขนาดนั้น
<laughs> จะเรียกว่าเป็นข้อเสียดีไหมอ่ะพี่อาร์มเป็นคนที่แบบว่าโฟกัสตัวเองจนแบบลืมหนูในหลายๆเรื่อง
ไม่ขนาดนั้น
ถูกต้องไหมเดี๋ยวพูดเดี๋ยวร้องไห้ <laughs>
โฟกัสยังไงโฟกัสยังไงลองไงลองนี่
ก็แบบ หลายๆอย่างพี่อาจจะแบบว่าลืมไปบ้างในบางทีทั้งๆที่แบบหนูอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมัน <tsk> พูดไม่ถูกอ่ะ <laughs>
พี่เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่เปิดบริษัทด้วยตัวเองเนอะไหมแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ไม่เคยเจออะไรบางอย่างที่พี่กำลังเจออยู่แล้วพี่ต้องศึกษาทั้งหมดพี่เรียนพี่เรียน
อืม
มัลติมีเดียเรียนเทคโนโลยีสื่อสารมาแต่พี่ต้องมาเรียน business เรียนธุรกิจใหม่มันเป็นอะไรที่พี่จะต้องก้าวกระโดดไป
อืม
แล้วพี่ก็ทำถ้าเกิดในมุมธุรกิจเขาจะเรียกว่า work life balance
<laughs>
แล้วพี่แม่งโคตรไม่ balance
เออใช่เออพี่อาร์มเป็นแบบว่า ถ้างานคือเขาแบบงานตู้มเลยจนแบบว่ากลับบ้านมาก็ยังลืมว่าแบบเอ้ยฉันอยู่ตรงนี้นะแต่เขายังแบบว่ากลับบ้านมาปุ๊บเอ้ยกูงานต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ พี่รู้สึกว่าถ้าเกิดพี่ให้อะไร 50-50 อะทุกอย่างมันก็จะ 50-50 ไปหมดเลย
อืมใช่
พี่เลยอยากจะแบบว่าอันนี้ใส่ไป100แล้วอาจจะหลงลืมไปบ้างพี่ขอเวลาอีกสักประมาณ25 ปีพอ25 ปีพอ
<laughs>
ที่มาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
งั้นหนูขออนุญาตมีผัวใหม่ได้ไหมคะ <laughs> เอาทำอะไรนะ
ว้ายตาย
โอ๊ยเดี๋ยวนะ
น้ำ จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เออก็ว่ากลิ่นมันแปลกๆว่าทำไมเลือดมันกลิ่นแปลกๆวะ
ทานน้ำจิ้มหก โอ้โหตกใจทั้งกอง
<laughs> ร้อยค่ะ
มาแด นบะหมี่เบคอนกินเองมั้ยมาโตกันแล้วไม่ป้อนหรอก
เอาไหนบอกพามาดินเนอร์พามาฮันนีมูนฮันนีแมน
อ่ะ ปรับเข้าไป เผ็ดนะ
นึกยังไงขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเนี่ยอากาศดูอากาศประเทศไทยบ้างไหมเนี่ย
เอา
ร้อน
ก็อยากจะลองรถใหม่
เอา
นี่ Yamaha Fazzio
อ๋อที่พาขี่ไปขี่มานี่ซื้อมาใหม่
ใช่ถูกต้องอยากจะลองดูไง
โอ้
เห็นไหมคันแค่นี้พี่เอาเต็นท์หลังเบลเลอร์ขนาดนี้มาได้อะ ไม่ใช่เล่นๆนะ เห็นเล็กๆแบบนี้คนเยอะใช่เล่น
คนเยอะไม่โกนขนนะดิ
<laughs> หมายถึงว่าขนของเยอะ
อ๋อ <laughs> แต่ดีนะเมื่อกี้ที่หนูนั่งซ้อนไปหนูรู้สึกว่าแบบนั่งสบายมาก
<laughs> ใช่นิ่มตูด
คนซ้อนแบบ นั่งสบายเลย
ใช่ ก็ยามาฮ่าแหละ
ดี
นะเดี๋ยวเราไปจังหวัดหลายได้หลายจังหวัดเลยแล้วพี่ก็คิดไปแล้วเลยว่าจะใกล้จะไกลได้หมด ไปไหนก็ได้แล้วทีเนี้ย
เกียมเลย เริ่มแผนใหม่ได้เลย
อะไรนะเกียมเลยเหรอ
เกียมเลย
ขำไปเรื่อย
<laughs>
<laughs> เอากินกินกิน
ทำไมอ่ะ
พูดไปเรื่อยเปื่อย
<laughs>
วันนี้ก็พาทุกคนมานะครับผมที่ลับๆอย่าง Bangkok Backyard นะฮะใครอยากมาสายแคมป์นี่บอกไว้เลยว่าสายแคมป์สาย2ล้อนี่สบายบือมากๆนะครับเขามีกิจกรรมทางน้ำเยอะมากมายขี่มาเลยใกล้ๆนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ไม่ไกลมากนะครับผม
สวยจริงแนะนำ
ลุยไม่กินแล้วแหละ
ทำไมอ่ะอิ่มแล้วเหรอ
เข้าเต็นท์ดีกว่า
เข้าใจเลยเหรอ
ใช่ ไม่ไหวแล้วแหละ
<laughs> ง่วง
ไก่เฮียนกระหือรือ
<laughs>
ไป นานๆทีจะมาดินเนอร์ที
จะดีเหรอ
เอ้าทำไมอ่ะ
รู้สึกเขินยังไงก็ไม่รู้อะ
เอา ไม่เคยได้สอนไงหนูเอ้ยไอ้ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วอุ้ย
ไม่ รอในเต็นท์แล้วนะ
จ้า มือยังไม่ได้ล้างด้วยโอ้ยแสบเนี่ยมึงเอ้ย ไป เอ้าจะมาทำไมคนเขาจะเสนอเวอร์กัน
ดูด้วย
ออกไป ไม่ต้องดูเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ โพสต์ไปเลยอาร์มเฟิร์น JX Google
<laughs>
แค่นี้แหละ ปิด
ไม่ได้กล้องเห็น
สวัสดีครับผมพี่ๆน้องๆอยากให้ทุกคนติดตามกันนะผมเจนใหม่สไตล์ Fazz นะครับผมได้ที่ YouTube ZENSE Entertainment นะครับเจนใหม่สไตล์ Fazz